วันวิสาขบูชาเดือนหก วันอัฐมีบูชาแรมแปดค่ำ ซึ่งเป็นแรมแปดค่ำเดือนหก ก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายก็คือวันอาสาฬหบูชาฉะนั้นสมัยก่อนนั้นมีอยู่สี่วันต่อไปก็หายแต่เราก็พยายามรักษาไว้ขึ้นทุกคนก็ นึกระลึกนึกถึงแต่อดีตแม้แต่อาตมาภาพนั้นในสมัยเด็กๆก็ได้ยิน คำว่าอัฐมีบูชาแต่ว่าไม่เข้าใจพิธีกรรมจนกระทั่งมาบวชเป็นพระสงฆ์ศึกษาเล่าเรียนในคัมภีร์มหาปรินิพพานสูตรแล้วก็ได้มีโอกาสมาจัดทำได้ศึกษาคัมภีร์ได้ลึกซึ้งขึ้น ฉะนั้นงานอัฐมีบูชาที่จัด ที่วัดด่านนั้นเป็นงานระดมวัฒนธรรมส่วนท้องถิ่น และก็เข้าสู่วิถี พุทธและเข้าสู่การสืบสานพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชน
พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาที่วัดด่านนี้อัฐมีบูชาเป็นพิธีการที่เก่าแก่ซึ่งทำสืบทอดกันมาแล้วเป็นร้อยปีนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่สร้างสรรค์งานแบบนี้ในกรุงเทพมหานครมีที่เราที่เดียวนะคะ ให้แก่นายอมรเทพเสตภากษัตริย์เพื่อสู่พิธีอัฐมีบูชาสืบต่อไปค่ะ